สวัสดีครับ ผมณัฐพลจันทร์สุรินะครับเป็นนักวิจัยในทีมของผู้ ระบบสารสนเทศของวิศวะสำรวจจุฬานะครับ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เราเป็นส่วนหนึ่งของทีมของวชนะครับที่พัฒนา ในการระบบภูมิสารสนเทศเพื่อเก็บข้อมูลทั้งหมดนะครับ ข้อมูลในที่นี้ที่ว่าก็คือจะมีข้อมูลจากส่วนกลางนะครับ เช่นอของปภของสสนนะครับ แล้วก็ของกรมอุตุนะครับ ของกรมชลประทานด้วย แล้วก็จะมีข้อมูลที่ท้องถิ่นเก็บข้อมูลเข้ามานะครับ จากตัว แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Survey Water นะครับ เป็นแอปพลิเคชันที่ทางทีมเราได้พัฒนาขึ้นมา เพื่อให้ ชุมชนนะครับ ได้ลงพื้นที่เก็บแหล่งน้ำของตัวเอง ว่าแหล่งน้ำของตัวเองมีที่ไหนบ้าง มีปัญหาอะไรบ้าง แล้วก็ นำข้อมูลส่วนนี้มาทำเป็น supply หรือน้ำต้นทุนของของพื้นที่นั้นๆนะครับ จากนั้นเนี่ยจะมาคำนวณต่อว่า พอเรามีน้ำต้นทุนเท่านี้ เราจะสำรวจเพิ่มเติมว่ามีความต้องการน้ำเท่าไหร่ หรือตัว demand นะครับ ในตัว demand เราก็จะไปค้นหาว่า เลี้ยงพืชอะไรบ้าง เออไม่ใช่ขออภัยเลี้ยงเลี้ยงสัตว์อะไรบ้างในพื้นที่หรือในหมู่บ้านในตำบลนั้นนะครับ แล้วก็ปลูกพืชอะไรบ้าง เพราะแต่ละพืชจะมีค่าการใช้น้ำอยู่ เมื่อเราได้ supply และ demand มาแล้วจะเกิด water balance นะครับ เราจะรู้ว่าในพื้นที่ของ ของเรามีความต้องการน้ำเพิ่มเพียงพอไหมหรืออย่างไรนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีตัวเว็บ ดูน้ำ ดอท เน็ต นะครับ จะเป็น ถ้าสำหรับบุคคลทั่วไปเนี่ย ที่ที่เราเผยแพร่เลยเนี่ยจะเป็น dashboard ที่สรุปสถานการณ์น้ำในปัจจุบันของของทั้งประเทศนะครับ แต่เราสามารถโฟกัสลงไปในระดับน้ำ จังหวัดอำเภอตำบลได้นะครับ แล้วก็ จากตัวเว็บไซต์นะครับ จะมีเรื่องของสถานการณ์เตือนภัยนะครับ ซึ่งข้อมูลต่างๆที่ผมกล่าวมานะครับ จะเป็นข้อมูลจากหน่วยงานส่วนกลางของภาครัฐที่มีอยู่ทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ เป็นข้อมูล Open Data เลย ครับ อย่างเช่น ตอนนี้ผมเลื่อนมาที่แท็บสถานการณ์เตือนภัยนะครับ ก็ เราจะมี เราจะมีฝนคาดการณ์นะครับ สักครู่นะฮะ มีฝนสะสมนะครับ สะสมในหนึ่งวันนะครับก็คือการคาดการณ์ว่าในหนึ่งวันข้างหน้านี้ จะมีฝนอะไรบ้าง ข้อมูลชุดนี้มาจากกรมอุตุนิยมวิทยาของประเทศไทยนะครับ แล้วก็ ในฝั่งนี้นะครับ จะเป็นสถานการณ์เตือนภัยน้ำล้นตลิ่งนะครับ ตัวนี้จะข้อมูลมาจากของปภนะครับ แล้วก็ข้อมูลจากกรมทรัพย์น้ำที่เป็นภาพ ซี ซี ที วี นะครับ
อันนี้ real time เลยไหมฮะ
กรณี real time ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตย้อนกลับไปในหน้าแรกนะครับ สถานการณ์น้ำซึ่งตอนนี้ที่เราเจออยู่ก็จะมี จุดแดงๆนะครับเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดกลางของประเทศเรานะครับ แล้วก็มีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ ตรงนี้เราก็จะเลือกดูได้นะครับ ที่เราเห็นในข่าวก็จะเป็นของเขื่อน เขื่อนภูมิพลนะครับที่น้ำน้ำน้ำเต็ม ในตัวแผนที่ก็จะบอกครับว่าน้ำความจุน้ำเท่าไหร่นะครับ จะอยู่ตรงนี้ก็มีแล้วก็ตัวที่เป็นกล้อง ซี ซี ที วี ที่เป็นสีแดงตรงนี้ครับสีแดงสีส้มสีฟ้าสีเขียวอันเนี้ยกล้องตัวนี้จะมาจากของ อ่าปภนะครับป้องกันสาธารณภัย เขาจะให้บริการเป็น เอ พี ไอ มาให้เรานะครับเรากดเข้าไปดูสถานการณ์น้ำได้ เนี่ยครับตัวนี้จะเป็นของปภ ซึ่งตรงอยุธยาเนี่ยมีน้ำล้นตลิ่งแล้ว มีปริมาณน้ำปัจจุบันนะครับซึ่งล้นมา ยี่สิบ เซน ยี่สิบสอง เซนเราก็จะเห็นภาพณปัจจุบันซึ่งเวลานี้ก็ จะเก้าโมงแล้วแปดโมงห้าสิบเจ็ดก็ตามเวลาจริงของเราแปดโมงห้าสิบเจ็ดครับ
มันเหมือนของโครงการอาจารย์เนี่ยจะรวบรวมข้อมูลจากแต่ละที่เนี่ย
ใช่ครับ
มาไว้อยู่ที่จุดเดียว
ใช่ครับ
อ่าอย่างกล้องหรืออะไรปริมาณอะไรพวกเนี้ยหน่วยงานอื่นเขาทำไว้ละแต่อาจารย์รวบรวมเข้ามา
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพื่อสะดวกในการตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดในแต่ละพื้นที่
ใช่ครับ เพื่อติดตามข้อมูลในพื้นที่และเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับคนในท้องถิ่นเรารวมมาให้แล้วให้เขารู้ว่าเขามีอะไรอยู่ในมือ แล้วเขาขาดอะไร ครับ ทีนี้พอมัน ถามว่ามีอะไรขาดอะไรใช่ไหมครับ เราจะรู้จากหน้าของ อ่า น้ำต้นเอ่อเขาเรียกว่า water balance จะมี demand และ supply อันนี้เราจะดูทั้งประเทศอยู่ ถ้าเราดู ของขอนแก่นอย่างเงี้ยฮะ มันก็จะเปลี่ยนลดหลั่นลงไปเรื่อยๆ แล้วก็ดูเป็นรายอำเภอไปต่อได้นะครับ
แสดงว่ามันก็จะช่วยเรื่อง เอ่อ แทบจะทุกอย่างที่เกี่ยวกับน้ำหมดเลยจะแล้งจะท่วม
ใช่ครับใช่ครับ
จะขาดแคลนจะอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
เข้ามาดูในนี้ได้หมดเลย
ใช่ครับแล้วก็เราสามารถวาดผังอันนี้คือการทำความเข้าใจระหว่างชุมชนนะครับก็จะมีเคสของชัยภูมินะครับที่เราไปทำกับอของบ้านค่าย ก็จะให้ทาง เจ้าหน้าที่ของชุมชนนั้นนะครับของของแต่ละเทศบาลตำบลเนี่ยเขาลองวาด วาดอ่าเหมือนเราวาดไว้บอร์ดนะครับแต่เราความแตกต่างเราคือเราจะเอาภาพแผนที่ดาวเทียมมาแปะไว้ด้านหลัง แล้วให้เขาวาดเพื่อสื่อสารกันในชุมชนว่า น้ำเขาอยู่ตรงไหน น้ำไหลจากไหนไปไหนเพราะบางทีเราดูในแผนที่ครับเราไม่ทราบว่าน้ำไหลจากตะวันออกมาตะวันตกแต่เราทราบแค่ว่าน้ำไหลที่สูงลงที่ต่ำ อ่าทีนี้เราก็จะดูว่า มีแหล่งน้ำขนาดเล็กตรงไหนบ้าง และ เส้นทางน้ำเพียงพอหรือเปล่าที่จะไปเติมน้ำอะไรเงี้ยครับ พอเราวาดตรงนี้ปุ๊บ ประโยชน์ก็คือเขาสามารถดาวน์โหลดรูปที่เขาวาดนะครับไปประกอบรายงานเพื่อของบประมาณในการ จัดสรรทรัพยากรของเขาต่อได้ ครับจะเป็นประกอบอ้างอิงนะครับแล้วก็จากข้อมูลที่เรามีให้ทั้งหมด ที่เขาเก็บข้อมูลมาเองด้วยจากส่วนกลางด้วยจะเป็นข้อมูล support ให้กับทางชุมชนไปของงบประมาณต่อครับ
ลักษณะข้อมูลที่มันแสดงผลเนี่ยคือแค่บนเว็บหรือเป็นแอปด้วยฮะอาจารย์
ถ้าข้อมูลแสดงผลทั้งหมดจะอยู่บนเว็บครับ
บนเว็บ
บนตัวแอปพลิเคชันเนี่ยจะเป็นข้อมูลสำหรับสำรวจ
สำรวจเฉยๆ
ครับเพราะว่ามันมีเคสในบางพื้นที่ไม่มีอินเทอร์เน็ต
อ๋อ
เราก็เลยต้องใช้ แอปพลิเคชันเพื่อเก็บแบบฟอร์มแล้วก็ไปถ่ายรูปถ่ายรูปเสร็จปุ๊บเลือกข้อมูลแล้วส่งมาที่เรา เราจะรวบรวมเก็บไว้ให้ครับ
มันเป็นลักษณะ open ให้คนสามารถเข้าไปดูใครก็ได้ไหมครับหรือว่าเฉพาะหน่วยงาน
ถ้าเป็น ถ้าเป็นตัวนี้ครับ Open ครับในในในหน้าของ dashboard Open ใครก็ดูได้แต่ถ้าเป็นเรื่องของจัดการหลังบ้านเมื่อสักครู่ครับจะเป็นแอดมินตำบล ในในการจัดการจะมีแอดมินที่เป็น ดูภาพรวมทั้งหมดแอดมินจังหวัดดูทั้งจังหวัดของเขาแอดมินอำเภอดูทั้งหมดของอำเภอของเขาแล้วก็ตำบลจะมีอยู่อ่าสี่เลเวลครับ ก็จะไม่ไม่สามารถข้ามไปจัดการข้อมูลอื่นได้ครับ
ในในนี้มันมันมันได้รวมถึงข้อมูลการติดต่อหน่วยงานเพื่อขอความร่วมมือหรือประสานงานไหมครับตัวตัวโครงการอาจารย์เนี่ยครับ
ตัวโครงการมี ทาง ดรสุจริตได้ติดต่อขอประสานงานไปครับ
อ๋อ
เพื่อเพื่อขอความอนุเคราะห์ข้อมูลในการเชื่อมต่อข้อมูลครับ
หมายถึงในแง่ของประชาชนถ้าเกิดว่าเขาเข้ามาดูอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วเขาอยากขอความร่วมมือหรือขอความช่วยเหลือ เมื่อเกิดปัญหาอย่างเงี้ย
อ๋อ ยังไม่มีครับ
จะจะเป็นลักษณะการแค่โชว์แสดงข้อมูลเฉยๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเป็นเป็นการรวบรวมแสดงข้อมูลเพื่อประกอบการตัดสินใจของของแต่ละพื้นที่ไป
เพราะฉะนั้นประโยชน์ของมันก็คือมันจะทำให้การแก้ปัญหาในแต่ละเรื่องเนี่ยมันจะเร็วขึ้นเพราะมันรวบรวมอยู่ในจุดเดียว
ครับใช่ครับ
อันนี้คือใช้เริ่มใช้จริงๆในพื้นที่ไหนไหมครับ
ใช้มาสักพักแล้วครับแต่ที่ที่ใช้หนักๆก็น่าจะเป็นของชัยภูมิอะครับบูธบูธที่อยู่ข้างหลัง ครับ
ที่ที่นั่นเกิดปัญหาอะไรนะครับ
ที่นั่นอ๋อ
น้ำท่วมหรือน้ำแล้งหรือว่า
ที่ชัยภูมิ อ่ามีทั้งท่วมและแล้งในจังหวัดเดียวครับ
อ๋อ
แล้วก็น้ำท่วมเนี่ยจะมาทุกปีชัยภูมินะครับแต่ว่าจะต่างจากทางเหนือนิดนึงทางเหนือคือถ้ามาปุ๊บ ครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงนึงก็ไหลบ่ามาเลยแต่ชัยภูมิถ้าบอกว่าน้ำมาแล้วนะอีกประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงถึงจะมาครับเราก็จะวางแผนรับมือได้ครับ
เอ่อ feedback ของของเจ้าหน้าที่ที่ชัยภูมิที่นำไปใช้เขาว่าเขาว่ายังไงบ้าง
<laughs> feedback ก็ ถ้าเห็นชัดเลยเนี่ยตอนที่น้ำจะท่วมช่วงเดือนตุลาครับจะเป็นช่วงที่ชัยภูมิจะมีน้ำเอ่อก็จะมี การเข้ามาดูในหน้าสถานการณ์น้ำปัจจุบันตัวนี้ครับกับตัวกล้อง ซี ซี ที วี ที่มาจากของปภครับตัวนี้จะใช้หนักมาก เพราะว่าเขาจะประสานงานโทรหากันว่าน้ำจะขึ้นแล้วนะเราต้องเปิดเครื่องสูบน้ำใช่ครับ
ก็จะมีสัญญาณนี้
ก็เป็นข้อมูล ก็ก็อย่างที่บอกครับว่างานวิจัยเนี้ยมันไม่ใช่ข้อมูลของเราทั้งหมด มันเป็นข้อมูลจาก Open Data ที่ภาครัฐส่วนกลางหรือหน่วยงานที่เขารับผิดชอบทั้งหมดมีอยู่แล้วเราแค่เอามารวมให้ ครับก็เป็นประโยชน์กับทางพื้นที่
ในอนาคตมันสามารถที่จะขยายไปใช้ในพื้นที่อื่นหรือทั่วประเทศได้ไหม
ตอนนี้ทำดูได้ทั่วประเทศครับ
ได้คือได้หมดแล้ว
ใช่ครับได้ทั่วประเทศหมดแล้ว
อ๋อ
ครับเพียงแค่ว่าเราเราเลือก site บางจังหวัดเพื่อที่จะ อ่าโฟกัสดูว่าเขาใช้ได้จริง ๆ ใช่ไหมแต่จริง ๆ แล้วพอในการใช้งานจริงอะครับก็ทั้งจังหวัดก็ใช้ได้หมดเอ่อทั้งประเทศครับพูดผิด
ประเทศเลย
ทั้งประเทศใช้ได้หมดเลยครับ ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ